เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Fate Grand Order Serve NA ก็วันนี้ปีใหม่อะนะ แล้วก็ตัวละครใหม่เข้าก็คือ Yang Guifei เฮ้ย ขยับสิ นี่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  Yang Guifei ด้วยจำนวนเพชรมากถึงสองสองสองและ summon ticket มากกว่าสามสิบใบ โคตรเยอะเลย บวกกับในอีก โอ้อะไรเนี่ย ของของซื้อของขายนะยังไม่สนใจเลย และเพชรอีกจำนวนมหาศาลที่อยู่ในคลัง
新年明けましておめでとうございます。ふーん、ふーん。慣れた頃ほど油断しやすいもの。
อู้ อู้ อู้
小さなことからコツコツと。慣れた頃ほど油断しやすいもの。小さなことからコツコツと。
อ่า
ふーん。
โอเค เราจะมา กาชากัน ไอ้พวกการันตีเนี่ย ผมยัง ผมยังไม่คิดว่าผมจะเปิดนะ มันมันตั้งห้าร้อยบาทอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจมานี่ Yang Guifei ดีกว่า เป็นตัวละครใหม่อะนะ ก็ตัวนางน่ะไม่ได้เก่งอะไรมากมายอะนะ แต่ดูขาน่ะสิ โคตรขาวเลย โอเค ไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่า มาหรือเปล่า ใบที่หนึ่ง ไร้ค่าอีกแล้ว อืม อืม นี้ยิ่งกว่าไร้ค่าอีก จะมาไหมนะ เฮ้ย ซี อี ใหม่ เคลียร์ดาว นี่มันใช้ได้หรือเปล่านะ ซี อี ใบนี้ เฮ้ย สามโมงแล้วว่ะ ไม่ใช่ จะมาหรือเปล่านะ เฮ้ย สามโมงอีกแล้ว อืม จะมา โอ้ โอ้ สี่ห้าดาวอ่ะ เฮ้ย แบบนี้ แบบนี้ก็คุ้มแล้วนะ สำหรับตู้แรก ข้ามได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย มีอะไรมาใหม่อ่ะ ซี อี เหรอ ซี อี อีกใบหนึ่ง น่าจะมีแค่นี้แหละ เออ ก็ทั่วไปดี skill นี้ทำการเจาะเกราะอมตะ แล้วก็ เอ็ม พี แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม พี Gen สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ตัวเองเหรอ ก็ค่อนข้างดี อืม หยานกุ้ยเฟยอ่ะ ไปกันต่อกันดีกว่า อุ๊ย มี loading ผมว่ามีสิทธิ์ว่ะ โห หรือว่าใบแรก ใบนี้เลยหรือเปล่า ไม่ใช่ อะไรเนี่ย ไม่ ไม่ใช่แก Assassin ไม่ต้องการตอนนี้ อืม ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่แอสเตอร์ด้วย ผมอยากได้นะ Foreigner ใบแรกของ ของทีมผมเลยนะ Foreigner เนี่ย ก็ยังไม่ออกฮะ เฮ้ย แมน แมริคาโดอ่ะ เหมือนว่าผมจะไม่มีนะตัวนี้ หรือว่ามันโหลดแมริคาโดวะ แต่มันก็ข้ามได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ข้ามไปก็แล้วกัน นั่นไง มันโหลดแมริคาโดจริงด้วย
サーバントじゃまあ。
โอ้ย ใจหวั่นๆแล้วดิ ตัวมันก็ไม่ได้เก่งอะไรอะ แต่ผมอยากได้อะ มาสิ อือหือ ไม่มี loading ด้วย อืม ซีครบละ ก็ไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่ โอ้ย แอสเตอร์ โอ้โห เกมนี้ดันไม่มีการันตีด้วยสิ ผมจะได้อย่างกุ้ยเฟยจริงหรือเปล่าวะ โห ซีมารัวๆเลย ผมว่าใจไม่ดีแล้วดิ เฮ้ย เฮ้ย มีกระตุกไหมเมื่อกี้ เฮ้ย สามวงด้วย หยาด เออ เบอร์เซอร์เกอร์ แล้วทำไมมันต้องกระตุกวะ ข้ามได้เลยนะเนี่ย โอ๊ย ซี อี
Two thousand years later.
โอเค ผมกลับมาแล้วนะ เมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคเนี่ย ก็เลย ไปดูกันดีกว่า โอ้โห โอ้โห ดวงมัน ดวงมันใช้ไปหมดแล้วเหรอ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เออ ผมคงจะไม่มีดวงอีกแล้วสินะ สำหรับปีใหม่นะ เมื่อคืนผมได้ตัวดีมาเยอะๆเลยแหละ จากเกมอื่นนะนะ โอ้โห โอ้โห ข้ามได้ไหม เอออืม โอ้ เมื่อกี้ตาฝาดหรือเปล่านะ นั่นมัน Yang Guifei นี่นะ ข้ามเถอะ
おはよう。
โอไฮโอ
私、フォーリナーのユウユウ。
ยูยู
どうか末永く君のおそばに。え、あ、はい、そうです。楊貴妃です。よろしくお願いします。だから、警告って言わないで。
โอ้ ได้มาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ผมว่าผมอยากได้ เอ็ม พี สอง ว่ะ ผม ผมจะได้ไหมวะ ผมยังมีงบอีกมหาศาลเลยนะ ก็จัดไปเลยดิ เอ็ม พี สอง อ่ะ แบบนี้เราคงต้องเร่งเครื่องให้เร็วขึ้นกันหน่อยแล้ว ผมว่าผมต้องมีสูตรเรียก Yang Guifei แล้วอ่ะ อืม สูตรของผมคือการเอา Yang Guifei ที่เป็นตัวเองนั่นแหละ ไม่ เอา Yang Guifei มา Yang Guifei ที่เพิ่งได้อยู่ไหนเนี่ย หยาน หยาน อืม อืม ผมมองไม่เห็นหรือว่าอะไรวะเนี่ย ไหนวะ หรือมันอยู่ล่างสุด อ่า นั่นแหละ ออกมา ออกมาให้หมด ออกมา แล้วก็ออกมา นี่เลย นี่จะเป็นการเสริมดวงแบบสุดๆ เพื่อเอา เอ็น พี สอง ไงล่ะ เฮ้ย ตู้เฟรนด์อาจจะช่วยคุณได้นะ ผมอยากได้ เอ็น พี สอง จริงๆนะ เอ็น พี หนึ่ง มันไม่แรงอ่ะ เอาจนกว่าจะได้สามดาวออกเลยแล้วกัน เอาละเร่งเครื่องกันดีกว่า โอเค เรากลับมากันแล้วกับการสะเดาะเคราะห์ แล้วก็มาเลย มาสิวะ เอ็น พี สอง เอง ไม่ได้จะเอาเยอะ เอาแค่สองตัวเอง เกมมันไม่มีการันตีอะ ผมอยากได้เนี่ย มาทีเถอะ ไปต่อไปอะไรเนี่ย โอ ซี อี อีกแล้วเหรอ โห มีแต่ ซี อี ซี อี แล้วเมื่อไหร่มันจะออกมาวะ เฮ้ย แต่ผมได้หยางกุ้ยเฟยโดยการกดข้ามนะเว้ย ถ้าเรากดข้ามอาจจะได้หยางกุ้ยเฟยก็ได้นะเว้ย เฮ้ย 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 อันแน่ อันแน่ อืม ซี อี อย่าบอกนะ ว่าจะมีใบเดียวน่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ วงเดียว ซี อี อีกแล้ว ผมรู้สึกใจไม่ดีเลยว่ะ เฮ้ย สามวงเทีย โอ้ ขอสามวงไม่ได้เหรอ สามวงอะ อ๋อ เออ ครั้งสุดท้ายเลย โห อุ้ย ซี อี นี้ ซี ของสายควิกค่อนข้างดี มีกระตุกหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่ ซี อี Hydra Dagger มีสั้น Hydra มันไม่มีกระตุกเลยอ่ะ เฮ้ย สามวงว่ะ สแวน ไม่ เอ่อ แบบนี้ถ้ากดข้ามเกิดอะไรขึ้นวะ อืม มาจากเหตุเรื่องไม่คาดฝัน มาถึงแล้วก็ได้นะเว้ย ลองมาล่ะ จัดไปดิ โอ้ยไม่ได้ละ เออ ด้วยจำนวนตั๋วตั้ง สามสิบสาม ใบ เอาล่ะ เราจะเปิดแบบรวดเร็วเลยนะ รอบนี้ ไป ไปกัน
ふざけるな、ふざけるな、バカ野郎！
ผมกลับมาแล้วจากการเปิดกาชาอย่างหนักหน่วง และสิ่งที่ได้มานั่นก็คือ ผมได้ นี่เซียนวี่มา หนึ่งตัว แล้วก็ อืม ตัวอะไรอีกนะ นี่มารี ไม่ ไม่ใช่ มารีธรรมดาสิ มารีอองตัวเน็ต ที่โคตรจะได้ประโยชน์อีกตัวหนึ่งมา แล้วก็ไอฟิน ไอฟินที่เหมือนจะมีประโยชน์แต่ damage ก็เบาเหลือเกิน จะโชว์หน้าแกทำไมนะ และตัวที่ สุดยอดจะ perfect อย่างหยานกุ้ยเฟย อีกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าวันนี้คุ้มไหมอ่ะ
うん、
มันก็ได้มันก็คุ้มนะได้ห้าดาวตั้งสองตัวแหละ
我ながらいい調整だ。
โอ้ย ผมว่าก็คุ้มอยู่แหละ ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆกด sub ด้วยล่ะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย